โอเคแล้วแล้วมาครับรถเร็วในที่หนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเด่นชัยครับ ก็ตอนนี้หนุนนำหกสามเจ็ดก็รออยู่ทางนี้เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้รถมาเร็วนะครับอ่าไม่ค่อยเสียเวลาเท่าไหร่นะครับอ่า หนึ่งศูนย์เจ็ดนะผมอาจจะนานๆถ่ายทีนะผมอาจจะไม่ได้ถ่ายบ่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนึงนะครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายขบวนรถเร็ว หนึ่งศูนย์เจ็ดให้นะครับมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับมาแค่ขอหยุดนะครับมาขอหยุดถ่าย ทันตั้มครับหมายเลข สี่สองศูนย์หก
บางมูนาค สถานีบางมูนาคผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีบางมูนาคโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวครึ่งขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัยมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนเที่ยวที่เมื่อออกจากสถานีบางมูนาคไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสะพานหิน วิจิตร พิษณุโลก เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ